นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพกาเมจรูเปคิลิสิขรตเตจันตาริเควิมาเนทิเประเถจคาเมตรุวนาคหาเนเคหาวัตุมหิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชราธราวิสเมยกกันทปนาคาติทันตาสันติเกยมุนิลวัจนังสาทะโวเมสุนันตุ พุทธวันทิตวาข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีพระพุทธคุณังธรรมคุณังสังฆคุณังวันทิตวาข้าพเจ้าขออาราธนาบารมีพระสังฆคุณังอีกทั้งคุณพระบิดามารดาอุปัชฌาย์ครูอาจารย์อีกทั้งคุณพระฤาษีมหาพรหมเมธพระฤาษีเนตรพระฤาษีมุสิตวาพระฤาษีสมุอาวันทั้งพระเพชรฉลูกันและนักศิษย์วิทยาอีกทั้งพระองค์คงพระเพิงพระพายพระธรณีพระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าขออัญเชิญเสด็จลงมาประสิทธิพระพรชัยให้แก่ข้าพเจ้าในเวลาบัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพพยดาเจ้าทั้งหลายทั่วพื้นปฐพีพระฤาษีทั้ง108ตนทั่วพื้นปฐพีดล บันดาลดลด้วยสรรพศิลวิทยาพระคุยาพระคุเท่าพระคุพักและอักษรสถาพรเป็นกรรมสิทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าในเวลาบัดนี้เทินโอมลือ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 นามพระจักพระทัสสะนะโมพุทธายะ โอมลือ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 นามพระจักพระทัสสะนะโมพุทธายะ โอมลือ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 นามพระจักพระทัสสะนะโมพุทธายะ ข้าพเจ้าขอยอกรอัญชุลีไหว้ฤาษีทั้ง108ตนทั่วพื้นปฐพีดลบันดาลดลด้วยสรรพศิลวิทยาให้ณลือโมรั่นพุทธนันทั่วโลกาทาชื่นชมพิรมพันษายะบังเกิดเป็นณเมตตามหานิยมลือลือคุรุเทวาวันธามะพันเต หรืออรหังอยู่แล้วหรือยังพ่อปู่นารอดขอเชิญเสด็จมาอยู่ตัวเอหิมาบังเกิดหรือพระควาอุทังอโทจะพระกษะคงคงอะ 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 การามรากุรุมุตุเทเรเมเตกาตมาตา